วิชาหมากินความคิดนี่มันแปลมันเป็นวิชาแบบใด
หมากินความคิดว่าง่ายง่ายก็คือมนต์ขี้ตั๋วล่ะว่าง่ายง่าย
บ่
ตั๋วหยังคนก็ให้
อ๋อ
เออ พูดอะไรคนก็เชื่อ เออ
อืม
พูดเอาเงินเอาทองเอาอะไรคนก็เชื่อ
อ้าวยันต์มันสิบ่ถ้าเป็นคำว่าหมากินความคิดนี่ยันต์สิบ่เขียนรูปหมาบ่
มัน มันเป็นคาถา ตัวยันต์ก็ทางในเป็นหมา
อ้าว
เออ เป็นหมา
หมาเลยบ่
เออ
โอ้
ตำราของเรานะ บาง บางโต บางโต แล้วก็ส่วนหลายสิเป็นคาถา
อ๋อ
เป็นวิชา เป็นวิชา
อืม
ครูบาอาจารย์สมัยก่อน ครูบาอาจารย์เรานี่ มีวิชาเดียวสร้างโบสถ์ได้เป็นหลังอะ
บ่
ภายในบ่จักเดือนน่ะ เออ วิชามนต์หมากินความคิดนี่ล่ะ
อืม
เพิ่นว่าตั๋วให้ไห้ก็ไห้ ตั๋วให้หัวก็หัว อืม พูดให้คนร้องไห้ก็ได้ พูดให้คนหัวเราะก็ได้ เออ มหามุสาวาทัง อะไรประมาณนั้นน่ะนะ
อื
เออ
ม
มนต์ขี้ตั๋ว มันสิสวดว่า สุนักขัตโต สุนักขัตตัง สุมังคลานัง หน้าน้ำมากินความคิดคนทั้งโลก แล้วก็สิมีคาถาไว้อีก เออ มันเป็นอ้อวิชา
อืม
ว่าง่ายง่ายคันเอาไปใช้เป็นประโยชน์ก็ดี แต่คันเอาไปใช้บ่ถูกทางก็เป็นวิบัติคือกันเดะ มนต์วิชาพวกเนี้ย
อืม
บางวิ บาง บางอันครูบาอาจารย์ก็แตก ก็ผิดก็เป็นไปอีกทางหนึ่งก็มี
อื
เออ
ม
มันมีดีแล้วก็บ่ดี ฉะนั้นพวกมนต์หมู่เนี่ยต้องใช้ให้ถูกทาง อืม ต้องใช้ให้ถูกทาง